สวัสดีจ้า พบกันเหมือนเดิมกับ Wimol Chaya พี่น้องจ้าอย่าตื่นเด้อพี่น้อง เอ้ยบอกแต่โมเจ้าของอะตื่นจ้าเว้ายามใดก็ตื่นเจ้าของยามดัน พี่น้องจ้ามื้อนี้นะบ่มีแนวเว้าอีหยังดอกพี่น้องข่อยละงึดเจ้าของเด้พี่น้องมื้อนี้ข่อยละอุกละอังบ่มีแนวเว้าพื้นบ่มีแนวเว้าอีหยังจักอย่างพี่น้องงึดหลายเป็นไปได้จังได๋พี่น้องแต่ละมื้อมานั่งจมไทบ้านเขามื้อนี้บ่มีแนวเว้าอีหลีพี่น้องสิเว้าเรื่องอีหยังแต่ละมื้อนี่เจ้าว่าบ่คนเฮานี่ก็อีหลีเนาะจ้ะเนาะสร้างสรรหาแต่แนวเว้าเด้แต่ละมื้อแต่ละเว้นงัดขึ้นมาใส่กันเด้อพี่น้องเอ้ยงึดเจ้าของโอ้ยข่อยละบ่มีแนวเว้าอีหลีมื้อนี้ กินพี่น้องกินกินข้าวมื้อนี้หิวข้าวกินข้าวไรเบอรี่สองก้อนมื้อนี้หิวหลายที่สัตว์สองก้อนมื้อนี้ป่นปลาทูคือเก่าลวกผักกาดเดาผักขาผักชีลาวซื้อเอาตลาดพี่น้องซื้อเอาหมดปีละข่อยเพราะว่าแซ่บบ่แซ่บก็กินติเพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดพี่น้องแม่นบ่จ้ะพี่น้องมามาพี่น้องมากินนำข่อยเด้อพี่น้องมีซ้ำนี่ล่ะอาหารมื้อนี้เออหิวข้าวเนาะเออก็เลยบ่มีแนวเว้าตัวมื้อนี้เออก็สิกินตัวมื้อนี้เออเว้าหลายเขาสิเบื่อเจ้าของเด้พี่น้องแม่นบ่จ้ะเออซุมื้อเขาก็เบื่ออันหน้าเจ้าของแล้วเด้พี่น้อง <laughs> ไปเว้าหลายเนาะไปเว้าเขาหลายเขาก็ว่าโอ้ยยายอันนี้แต่ละมื้อนี้มานั่งเว้าอันไทบ้านเขาก็สิว่าจั่งซี้เด้จะว่าบ่มันเป็นจังซี่เด้พี่น้อง อันเว้าใส่กล้องนี่ก็งึดเจ้าของอยู่เลยบางเทื่อเป็นเขาก็สิว่าเฮาเป็นบ้าหรือเป็นหยังอยู่เด้พี่น้อง <laughs> คักเด้เนาะเจ้าว่าบ่บางเทื่อก็อยากหัวเจ้าของอยู่เด้พี่น้องหัวหยังว่าแต่เว้าใส่กล้องนี่ล่ะอื้อเว้าใส่อันนี้เด้กล้องนี่ติอื้ออยู่ๆก็มานั่งเว้าใส่กล้องงึดบ่เออนั่งในห้องผู้เดียวเข้ามาเว้ากับกล้องนี่บางเทื่อก็อยากหัวขวัญเจ้าของเด้พี่น้อง <laughs> เขาสิว่าเสียเส้นแล้วเด้คนนี่เนาะอยู่ๆก็มานั่งเว้าใส่กล้องอืมเทศแล้วเทศอีกเด้พี่น้องบางเทื่อแม่นบ่จ้ะเออให้มันออกมาดีแม่นบ่อืมของข่อยนี่บ่เทศดอกพี่น้อง <laughs> อันเดียวไปเลยผ่านพี่น้องเอ้ยมันเป็นจังซั่นนะพี่น้องแต่ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามารับชมรับฟังและติดตามอันจากใจจริงแล้วพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะแต่ว่าเว้าจากอีกอย่างนึงเด้อพี่น้องสิได้กินบ่ล่ะมื้อนี้ว่าบ่มีแนวเว้า <laughs> งึดเจ้าของคนที่เขามาใหม่เนาะพี่น้องจ้าอันคันแม่นอย่าฟ้าวเขามาเร็วเด้อพี่น้องอันคันแม่นข่อยไปหาเจ้าแล้วเจ้าก็อย่าฟ้าวเขามานะจ๊ะพี่น้องเนาะคือว่า สองสาม มื้อจังเขามานะจ๊ะเนาะจังเขามาหากันนะจ๊ะแต่ว่าอันเขียนคอมเมนต์ได้อยู่ดอกพี่น้องอืมแต่แต่อย่าฟ้าวเขามากดติดตามนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเพราะว่ามันสิหลุดหลุดอันนำกันน่ะเด้พี่น้องอืมเฮาต้องรู้จักกฎระเบียบของเพิ่นนะจ๊ะเนาะอันก็มีอีกเด้พี่น้องอันจังซี่ก็มี <laughs> สิได้กินบ่ละมื้อนี้พี่น้องว่าบ่มีแนวเว้ายังมาเว้าอยู่เด้พี่น้องครับอันนี้แม่พี่น้องฝากไว้อีกนิดนึงคนน่ะเพิ่นฮู้อยู่เด้บางบางเทื่อพี่น้องเพิ่นมาเขียนอัน อันเขาเว้าอีกแล้วนี่ อันมาเขียนบอกว่าอัน เขามาติดตามให้แล้วเพิ่นว่า เข้าไปหาอันกับเข้าไปติดตามกับผมด้วย เข้าไปอันกับติดตามอัน ข่อยแน่จังสีเนาะพี่น้อง บวกว่าซั่นบวกจักเท่าใดบวกพี่น้อง เออ บวกไปติห้าหกเจ็ดแปดสิบพุ่นล่ะ อย่าเฮ็ดจังซั่นพี่น้องข่อยบอกเจ้าหลายเทื่อแล้ว อืม มันบ่ไปไสมาไส มันหลุดนำกันจังสิอยากได้หลายปานนั้นติพี่น้อง ข่อยนั่นบ่ได้คิดอีหยังหลายเด้พี่น้องแต่ว่าข่อยเป็นตางึดคนมาเฮ็ดจังซั่นฮู้อยู่เด้พี่น้องว่าสิเฮ็ดไปเฮ็ดหยังพี่น้อง เออฟ้าวเฮ็ดหยังฟ้าวได้มันก็บ่ได้ เด้พี่น้องมันสิได้อยู่ติเจ้าว่า บ่ได้ง่ายๆนะจ๊ะพี่น้อง คันเฮ็ดแบบม่วนๆขำๆม่วนๆไปนำกันอยู่กันไปนำกันนั่นน่ะ มันสิดีกว่าบ่เจ้าว่า อันนี้เล่นแบบขี้โกงโทอัน งึกงักงึกงักออกกดเขากดออกพอปานนั้นก็มีเด้จังซี่เออมาบวกสั่นบวกสิอย่าเฮ็ดปักตะไคร้ก็อย่าเฮ็ดพี่น้อง บอกหลายเที่ยวเลยสิเฮ็ดไปเฮ็ดหยังอืม ไม่ม่วนๆขำๆจังซี่ล่ะพี่น้อง <laughs> จบข่าวซ้ำนี่พี่น้องแน่มันสิได้กินบ่ล่ะมื้อนี้มามามาพี่น้องเว้าหลายโอ้ยพี่น้องเอ้ยเศร้าเว้าเศร้าเว้ามื้อนี้เขาสิสั่ง <laughs> โอ้ยอย่ากินหยังหลายพี่น้องมากิน ป่นปลาทูกับผักกะเดาพี่น้องเอ้ยมามาจ้าเชิญแซ่บ